<laughs> พ่อกินข้าว เฮ้ย มีอะไรกินวะ เฮ้ย โอ้ ของโปรด ปรก ต้องใส่หม่าล่าสักหน่อย ใส่ลงไป ใส่เยอะเผ็ดเยอะ ใส่น้อยเผ็ดน้อย ไม่สะใจ น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วย คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ย แค่คิดก็น้ำลายไหลแล้ว ทีเด็ด อีกคำ ตามด้วย ผักสด เขาเรียกว่าอะไร ลืมไปแล้ว มัวแต่อร่อย ตามต่อ โอ้ย พ่อใหญ่นี่แหม กินบ่เอิ้นเลย เอา กินนำกัน เอา พอแล้ว ย้านเจ้าบ่อิ่ม มา แซ่บ โอ้ย มันสุดยอดเลย เอาหมดละเด้อ บ่แบ่งละเด้อบักนาย